สวัสดีครับ ช่องไพวัน Channel ครับผม อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าครับนี่ เขาบ่เกิดหลายครับผม บางผู้เห็นตะคักครับ ประมาณสี่ไร่กว่าครับ ฝั่งนี้ก็ดำเอานะครับ กับบ่ค่อยห้ามกับบ่ค่อยงามปานใดครับผม หอยหลายพุ่นครับ มาหน้าครับมาเอาหญ้าให้ให้ให้ควายครับ ป้าลายลายครับนี่ป้าลายให้ครับ คนเฒ่าคนแก่เขามาแก่ป้าลายให้ครับ ลูกป้าลายให้ครับผม เบิ่งเอาเด้อครับนี่ ปลาคอแห้งแต่ลายครับฟังนี่ แดดห้องขนาดเลยครับ เมื่อคืนมาแต่ฝนสิตกแห้งครับ ตกมาเขาเดียวเซลิบ ว่ามาอีกเลยครับฝน มาแต่ลม โอ้ยเจ็บคอ เอาอย่างไรกับซ้ำนี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามช่องไพวัน Channel ด้วยครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe ฝากแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวหมูเจ้าสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับผม